สวัสดีค่ะพี่น้องบองปะโอน <laughs> มื้อนี้เข้าป่า บ่แม่นเข้าป่า มื้อนี้ขึ้นเขา มาหาเก็บอันบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ มาคนเดียวก็เลยใส่เสื้อจั่งซี้ ใส่เสื้อกับข้างหน้าข้างหลัง <laughs> เอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลัง เอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้า ใส่เสื้อสะท้อนแสงนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูกาลไล่ล่ากวางป่าเนาะ ก็จะมีนายพรานแอบซุ่มยิงกวางป่าจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องใส่เสื้อที่มันเด่นๆ เขาจิได้แนมเห็นเฮาเนาะ เขาจิได้บ่ส่องเฮาหั้นนะ <laughs> นั่นละพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ อันนี้มันจะเป็นภูเขาสูงขึ้นไปจั่งซี้เนาะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่ต้นมันเตี้ย ถ้าเราไปเก็บในพื้นราบนี่เราจะปวดแอว เนื่องจากว่าเราก็เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งเนาะ อันนี้เฮาก็เลยมาเก็บตรงเชิงเขาจั่งซี้ แล้วก็เก็บขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้พี่น้อง มันจั่งบ่ปวดแอวหั้นนะ นี่ต้นบลูเบอร์รี่เบิดเด้อนี่ น้อยๆแน่ๆนี่ เนี่ย หน่วยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่อนตอนแอนแตน อันนี้เหลือจากกวางดอกนี่ กวางที่เขาจะมากินช่วงที่มันเป็นดอกเนาะพี่น้อง ตอนนั้นบลูเบอร์รี่ก็กำลังโป่งใบอ่อนๆ แล้วก็จะมีดอกมาพร้อมจั่งซี้นะ ช่วงหิมะละลายใหม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะเนาะ ถ้ามันเก็บจั่งซี้เนาะ สมมุติว่ามันเป็นจั่งซี้ เฮาก็สวนเอาอย่างนี้นะคะ สวนเอามันก็จะ เราก็ยกขึ้นอย่างนี้ มันก็จะได้หน่วยมันมานะคะ เห็นบ่ นี่เด้ อันนั้นก็จะมีแล้วบางส่วนเนาะ มาคนเดียวหั้นนะ ข้อยก็ย้านเนาะ นายพรานเขาส่อง ส่องบ่ส่องหยัง ส่องด้วยอันปืนที่เขายิงอันกวางหั้นนะ ข้อยก็ย้าน เขาก็เลยต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงมานะคะ ตอนขับมาก็ขับรถจักรยานมาพี่น้อง ก็บ่ไกลดอก ก็ประมาณ 2 กิโลจากบ้าน ย่างมาก็ได้ แต่ว่าจะขับจักรยาน จักรยานก็ผ่านลงข้างทางพี่น้องเอ้ย รถผ่านมาพอดีเขาก็จอดซอยข้อย <laughs> จอดซอยข้อยดึง <laughs> อ่ะ เก็บก่อนบัดนี้ มาคนเดียวก็จิบ้าอยู่คนเดียวชาตินี้ล่ะ บ่มีผู้ใดคบ บ่แม่นบ่มีผู้ใดคบ ข้อยบ่คบไผหั้นนะ ข้อยหยิ่ง ข้อยสวยแล้วหยิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่ง ข้อยเก็บให้เบิ่ง นี่เด้ มันเป็นหน่วยจั่งซี้ เสีย อันนี้ก็ยังมีหน่วยอ่อนอยู่เด้ เห็นบ่ หน่วยขาวๆอยู่ก็มี ยังไม่สุกก็มีนะคะ นี่ละ อันนี้ทางนี้มันก็จะเป็นทางอัน เขาเดินขึ้นเขาปีนเขา เรียกว่าอิกเกเรยเฟียลหรือว่าภูเขาอิกเกเรยนะคะ ซึ่งเป็นเขตที่ป้าอยู่เนาะ ป้าก็อยู่เขตอิกเกเรยจั่งซี้นะ มันก็เลยบ่ไกลกัน ถ้าขึ้นเขาไปนี่ก็สิแนมเห็นบ้าน ถ้าขึ้นเขาไปแล้วก็ลงอีกฟากหนึ่งก็สิไปบ้านป้าพอดี บ่ไกลกันนะคะ เบิ่ง ต้นน้อยๆ แน่ๆ แม่นเบิดเด้นี่ อันใบจั่งซี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง เป็นเบอร์รี่อีกชนิดหนึ่งเด้นี่ อันนี้ แต่ว่ามันสิออกก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็แซ่บ อันแดงๆ อันแดงๆ แบบนี้ก็อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็แซ่บนี่ นี่กำลังสิสุก นี่ก็หลายคือกันนี่ ได้มาเก็บอยู่นี่ แม่ย่ามักลูกแบบนี้ แต่ว่าข้อยนี่แบบนี้ แม่ย่าเพิ่นมัก กำลังสิสุก เดี๋ยวสิมาเก็บไปให้ลาวอยู่ หลายอยู่ตัวนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างหายากเด้ อันลูกแดงๆ นี่ ลูกอีหยัง ทรันนาบา อีหยังจักอย่างนี่ล่ะนี่ ลาวสิรับซื้อแม่ย่าน่ะ ซื้อจากคนที่เพิ่นมาหาเนาะ แต่ว่าปีนี้หม่องนี้หลายอยู่ที่มาหาให้ มาเก็บให้ลาวอยู่ดอก ช่วงนั้นก็สิเลิกขายของพอดี มันก็สิสุกพอดีเนาะ เออ แต่ว่ามื้อนี้มาเก็บบลูเบอร์รี่ก่อน พู้น ข้อยเอาจักรยานไปจอดไว้ทางพุ้นแหละพี่น้อง แล้วก็ปีนขึ้นมา นี่ขึ้นมาได้ประมาณจักบ่ฮอด 10 นาทีดอก ก็เลยถ่ายวิดีโอ พุ้นน่ะ แม่นบลูเบอร์รี่เบิดเด้อเนี่ย สีออกน้ำตาลน้ำตาล สีซีดๆ อันนั้นบลูเบอร์รี่ เออ พุ้นน่ะ ก็สิเก็บอยู่เวิ้งนี่แหละพี่น้อง เป็นสีฝนคือสิตกเป็นบดๆ แหม เอา ข้อยเก็บก่อนเด้อ ก็ฝนสิไล่ข้อย